ลุงไว้กับลุงใบ
สบายดีเนาะ ทำไมคนเก่าคนเดิมมาแล้ว
เออเสียไว้
เพิ่มเติมกัน
เออวันนี้เนาะ
สบาย
ตะกี้ นี่เนาะห่านผู้เฒ่าเก่าคำไว้เนาะเวลาเพิ่นให้นำผู้หญิงคนตะบิดทุกคนจะเบิ่ง
เป็นบางครั้งบางคราว
มึงก็งาบตลอดคืนนี้ก็งาบ
กินเยอะ
เสาร์นี่ผู้สาวมาหาอยู่ห้อง
บ่
เอออีอยู่หันกระเปียก
ปิดคลิปก่อนเสีย
บ่บ่ฝากปิด สองบาท
ไปกินกับเปียงมาลูบหัวกันอยู่
เออ
พอคืนพวงนี้นะได้เด้
นี่ มาได้สองบาทอีนะก็ได้ใจเฮงอะดิ
อ่ะ
เมื่อ
สองดอก
เออมันก็อดมันดนเนาะครับชีเนาะเว้าเลยก็นาเชนแหละได้ป่ะนี่เขา สบายดี เพิ่ง อากา สบายดีเพิ่งอากอยเนาะตอนนี้เฮามาฮอดเรางามแล้วเนาะซึ่งคลิปเดินทางแมนอยู่ของคำซีเนาะมื้อนี้เฮามาฮอดเดือนเสี่ยวเนาะลุงลุง ลุงไว้กับลุงใบ
สบายดีเนาะ ทำไมคนเก่าคนเดิมมาแล้ว
เออเสี่ยวใบ
เพิ่มเติมกัน
เออมื้อนี้เนาะเฮามา
สบายดีคำสีบันพี่ท่านผู้ชม
เอ้า เฮามาสี่คนเนาะเดินทางมาสี่คน
โอ้ชื่อบัตรทา
อานนท์แล้วก็ตีบแล้วก็เพิงอาโก้ยแล้วก็คำซีเนาะมื้อนี้เฮาสิ
เพิ่งเอาก้อยตลกลาวท่านผู้ชม
มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปรออันเดินบ้านอยู่นี่เนาะแถวบ้านลูกเขานี่แหละบบ้านยังก่อน
บ้าน บ้านบางเปื่อย
บ้านวังเปื่อยเนาะทุกคนเนาะ
นี่นี่ทางบางเปื่อย
ไปยังก่อน
นี่วังเปื่อยซิตี้เนาะทุกคนเนาะนี่แหละบ้านเนาะแถวนี้แม่นอุดมสมบูรณ์หลายคือเฮาว่าแหละมีทำละมุดลำไยหน่วยใช้ๆแม่นมากีฮูไปไปไป
อันนี้ก็มากระโพด
นี่แหละทุกคนไปเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเดินบ้านเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะเฮามานี่ก็เนาะเฮามาจุดประสงค์ก็คือมาหาน้องสาวปุกกี้ เดี๋ยวเนาะนี่ได้ลูกเขาเนี่ยเมื่อแรงเมื่ออันนาเขาจะถ่ายเออเขาจะถ่ายกับปุกกี้ให้เบิ่งเนาะจักห้านาทีซะ
อันนี้กินต้มไก่ ห้านาที
เออห้านาทีได้แล้วว่าเสี่ยว
เออว่ากันไป
เออ
ร้อยเหรียญอีกหน่อย
หน่อยเรียนนี่บริกูจะอยู่ลงรถ
บอ
นี่แหละทุกคนเราจะพาทุกคนไปหล่อว่าบ้านวังเปื่อย
อัดซ้ำคือเก่าท่านผู้ชมเลย
มันสามเนาะเป็นหยังมันจังอบอุ่นเนาะ
เรื่องงานรักก็คืออัดซ้ำนี่แหละ
เก่าแหละ
เนี่ยเป็นมา นี่นี่ก็คือบ้านวังเปื่อยเนาะทุกคนเนาะ
โรงเรียน
นี่นี่โรงเรียนที่อันคำไว้เฮียนเนาะบ้านบ้านคำไว้ก็อยากกันด้านหน่อยนึง
โอ้ข้าวตะกี้เอง
ข้าวตะกี้ นี่เนาะห่านผู้เฒ่าเก่าคำไว้เนาะเวลาเพิ่นให้นำผู้หญิงคนตะบิดทุกคนจะเบิ่ง
อย่าหาทำ
เออนี่เพื่อนเน่เน่เน่ ห่านล้างครัวนี่ เห็นบ่ห่านล้างครัวนี่
อันนี้
นี่แหละ
นี่อะไรห้ามเจ้าเก่ามาไว้เออโอ้ยบักพลาด
ให้น้ำเพิ่นว่าคนเดียวนี่แหละแม่นบ่เสีย
อย่าทำ
ตัวเปิดเพลงกันไอ้ายตายใส่น้ำบ่อ
เออต้นนั่นแหละไปนี่เนาะเพื่อนเสี่ยวกระพงเนาะอยู่แต่ว่า
โอ้โห
มาเอายังนี่
เนี่ยโลสิบแปดเฮ้ยซื้อบ่อย
นี่แหละทุกคนบานวังเปื่อยเด้อเขาจะเบิ่งเด้อ โอ้มันไปได้อุดมสมบูรณ์ดีได้ นี่แหละ
โอ้
ป้าผัดเหลื่อมนี่
เอาก็เหลือม
เขามาอยู่นี่เป็นจังได้คำชี้มาบานบางเปื่อยครั้งแรก
ฝนตกท่านผู้ชมมันมามัน ฮะ ผักเนาะ ผักแถวนี้จะเรื่องผู้สาวบ่ขี้คุยท่านผู้ชมเอ้ย
มวนมวน เฮ้ย
จะคิด บ่เขาไปตลาดของยายเด้ในนั่นน่ะ
ชาวเวียด อ่าผู้ชาวหยิบหมอนใช่เนาะ
ยิ้มใส่อีกแล้วนะเนี่ย
นี่แหละทุกคนเราจะถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนไปเด้อไปเจอกันอยู่พู้นแหละ นี่แหละบรรยากาศ ใช่เบิ่งก่อนเนาะ อันนี้เป็นหานขายเครื่องบ่ในรถคำอันนี้รถคำไว้เนาะซื้อใหม่
รถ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 เก่าเขาขายแล้วตอน
ขายให้แล้วตัวนี้
ขายเขาแล้ว ฝากติดตามเลยเด้อ
ไปทางหน้านี่ นี่ทุกคน อันนี้ก็คือบ้านวังเปื่อยแหละต่อๆกันเนาะแขวงสารวันก็ไปเบิ่งอยู่คลิปคำซีเด้อ ที่คำซีถ่ายตลาดบ่อิหยังบ่เด้
ใช่ เอาบันทึกการเดินทางมาว่าซั่นซะ
เออ นี่แหละอันนี้ก็คือวังเปื่อย ตัวนี้แมนอยู่นอกเมืองประมาณห้าลัก ห้าลักก็เป็นได้ว่าสั้นซะ เออ นี่แหละเฮามาเยี่ยมยามเบิ่ง อีกครั้ง ตอนน่ะมาเฮาบ่ได้ถ่าย มากับคำแซง มีแต่คำแซงถ่ายเนาะ คำแซงมันถ่ายอันอยู่ไปอนาลินไปหาผู้คันมันแดดกะคัก
ใช่มองได้ว่าแจ้งไปตัวไปเล่นมือ
อยู่ผู้ นี่แหละทุกคนอาจเจอกันอยู่เดินบ้านเด้อ มีแต่ล้านมันนะทุกคนนะเขาเจ้าเห็ดแบบล้านมันบ่อิหยังนั่นแหละมีแต่มัน
แถวนี้เขาเขานะนิยมปลูกมันหลายกว่าหลายกว่าเฮ็ดนาเนาะท่านผู้ชม
เออ
เขตเขต
เพราะว่าแถวนี้เขาบ่ได้เฮ็ดหน้าเด้
ก็คือแถวเขตเฮา
นี่ก็เจ้าขายเด้อนี่เห็นบ่มักสลีสะลอยเขาก็ปลูกนำกัน นี่ โอ้ คักคักคักนี่เห็นบ่ อ่าเจอกันอยู่เดินบ้าน นี่เห็นบ่นี่ผู้ ผู้ปลาโหดอะไรเอ้า
สองพัน
โอ้ยทำใหญ่เด้อ
ทุกคนตอนนี้เฮาเหาะเดินแล้วเรียบร้อยเนาะ
พ่อแม่
เจ้าจะขี่รถข่อยจะขี่ย้อนข่อยจะเดินน้ำมันปั๊มข่อย
ที่ นี่แฟนเจ้าอันไหมฮะ
เล่
เนี่ยทุกคนเดินบ้าน นี่เนาะเจ้าของเดินบ้านน่ะไอ้เพิ่นนี่
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราตีกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันเก่งเกินไปสำหรับเธอ
อ้าว
ลูกชายพันข้าวเหนียวนะ
คำพูดเธอนั้นมันง่ายดีอย่างโน้นอย่างนี้ทำหน้าตา
พุ่น
ทำเหมือนฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คนสร้างทำเป็นรวยกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีเงินจ่ายถึงอาแป้ไว้ได้โอมบ้านโอมโบนโอมเจดีโอมแล้วพูดก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ๊ะ เอฟ ซี ไลน์หน่อย
นี่แฟนมึงยังบ่อยลา
ซื้อในนั้นนี่นะบ่
คนนี้ซื้อยังนี่ฮะ ซื้อเต้ยคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่
พัฒนา
คนที่ห้า ดิวโอ้ไพ่ไพ่กองหน้านี่ไพ่กองหน้านี่
เจ๊
กองหน้าอยู่นี่
ไปกลางเนาะกลาง
สุเจ้ามักเตะบ้านบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้ยสุดยอด
กลางหนาว
สาวสาวสารวันมักเตะบ้านหน่อยเนาะ
มักอายนำ
โอ้ย ฝนตกใส่เลย ฝนตกน้ำท่านผู้ชม
สองคนบ่มีเลย
ไอมาเตะบ้าน
อยู่เด้ออยู่ ในเมืองวันนี้
ไอโสด
ไอโซนวะ ตั้งแต่ท้องแต่สาย
เอ้า
พอสิไม้เจ้า
ไป
นี่แหละทุกคนอยู่บ้านบ้านยังก่อนบ้านยังก่อน
แกงเตี้ยแกงเตี้ยแล้วก็ ยังก่อน สามสาว มันเต้น
ไอไออยู่ซ้อนนะคือ
ว่าโซ่อย่างนี้ก็หัก เออนะ เอไอมีบ่
สวรรณเขตเด้อ
จะมาทายบ่ลูกจะมาทายบ่ลูก อันนี้ก็เอ้ยยาน มีแต่สิขอเฟซอย่างเดียว
นะ
เพื่อนเราเต็ม
โอเคท่านผู้ชม
เพื่อนเราเต็ม
ขอเฟซไอ้ผู้สาวเนาะ
เฟซอายขอเฟซอายบ่หับแอด
เฟซอ่ะ
อายบ่หับแอด ทะเลโมแมนเฟซเราเต็มเฟซเราหาร้อยแล้ว
อุ้ย เนาะ
ห้าพัน
ฮ่าเห็นบอกแล้วหูจักหาหาพัน
ห้าร้อยบ่เต็มห้าพันติแม่ อันนี้ก็ร้อย
มีแต่ผู้เป็นตาหักหน่อยเนาะ
เขาแบบคนนั่ง ทะเล
สบอไอ้ครับเอาหมดแล้วมันหับบ่ได้เนาะหาพันคน
อ่ะก็ลงแม่ลง
ให้ลบหมู่
รูปได้รูปได้นี่จะซ้อมคนคนละคอยเมื่อนั่น
เอ้ย
แม่นคู่มือคู่มืออยู่ ไปไปลงลงลงวนไป
เอินแล้วแหละเจ้ามา โดย
เด้อไอ้น้องบ่ได้เบิ่งน้องน้องเมื่อ
โดย
นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะสาวสารวันมีแต่ครูคนเป็นตาหักเนาะบ่ได้ขี้คุยเนาะเว้าเก่งก็ถือว่าเป็นตาหักได้แบบว่าเนาะ
บอกเก่งเนาะ เออ
มีเสน่ห์ว่าซั่นซะ <laughs> นี่แหละ
มาพี่ทุกคน
กล้องหลังมันอยากอันนั้นนะมันอยากมัวหน่อยหนึง
กองหน้า มันก็บ่ปินกองหน้า
มันเขาชื่อว่าบ้านนอกจังหน่อย <laughs> เขาชื่อว่าเฮาบ้านนอก
ไหน มาไม่เชื่อคอยบอก ตอนนี้มันสิค่ำแล้วเฮาครับ คำซีเป็นจังได๋กินนี่ฮะกูอยู่นี่
โอ้ แจ็คแป๊บโฮแล้วนะ
อ้าวกูอยู่นี่
แจ็คแป๊บโฮ มันเราได้ก่อน
ไม่มิกนิกอะเดไม่มินิกมิกนิกเบนนิดบ่
My minute yes
สบู่บ่
อันนั้นบ่แม่นอันนั้นมัน
เป็นจังได๋ความภาคภูมิใจเจ้าได้มาเยือนย่ามแถวนี้
อืมมึงใส่คำว่าภาคภูมิใจบ่นี่
มึงบ่เคยมานะเป็นจังได
เออ ก็โอเคได้แถวนี้เนาะจังเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อนมื้ออื่นจังสิสรุปได้ว่าม่วนบ่ม่วน
เนาะ นี่แหละ เอออันนี้ได้สามมึงเด้พ่อและมึงว่าหลาย
มื้อนี้ เออไปไป
ว่าได้มาจากเถื่ออะไรเตะบาน
พวกมา
พ่อมา โอ้
ผมมาเจ็ดเถื่อ
เจ้าได้สามารถจากเถื่อเลย
ข่อยกำลังมา สามเถื่อ
กูอยู่ไหน
มึงมีเฟซบุ๊กใช่ปะ
อะไรทุกคนจะหน่อยสิถ่ายเอาโทรศัพท์ได้ไหมมันสิขำเลยเด้เอาโทรศัพท์ถ่ายเพราะว่ามันบ่เห็นเด้เนาะ
มันนี่เด้มีไผอยู่
เต้ยังไง
เออมันก็บ่แจ้ง
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะว่าซั่นซะ
อะไรวะเต้ยังไง
เออกดไลค์ให้แน่วะดิ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะ
นี่แหละเออ
ก็ถือว่าเป็นผู้
เด้มันมามันใช้
สนับสนุนอีกผู้หนึ่งว่าซั่นซะ
มวนเลยพอได้นั่ง
อย่าลืมเบิ่งคลิปให้จบว่าซั่นซะเนาะ
อืม
ที่สำคัญก็
เรียบร้อย เอ้ยกูอยู่นี่ ตอนนี้เฮามาแต่เดินบ้านเลยเนาะ คำ
โอ้เป็นยัง
คำซีอันนั้นเนาะ
กำลังเฮ็ดข้าวแรงท่านผู้ชมสิต้มไก่เนาะ
สิเฮ็ดต้มไก่เพิ่นว่าเออใช้หนองได้เสียว
น้อง
น้อง
น้องนอนแล้ว
บ่ได้มาเชียว
บ่ได้มา
เอาไปใช้
อยู่เรื่อนแล้ว สิมายังไง
<laughs> เออ มืออื่นแล้วขอไทยน้ำในเด้อจากบาทหนึ่งเด้อ
เลือดไก่
เออเลือดไก่ใช่
นี่
เบิ่งเออเออ
เบิ่งง่ายคำสีเปอร์เซ็นต์ให้กิน
เฮาสิเฮ็ดต้มไก่เนาะสูตรสวรรณเขตว่าซั่นซะ
เออ
เอาว่าว่า
แซ่บบ่แซ่บแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วว่าซั่นซะเนาะ
ว่า แซ่บแซ่บมันกิน
เออ
อืม
ไม่ใช่ไก่ผักและ
ฮะเออเรียบร้อยแล้วเด้
นี่นะทุกคน
ถ้าแต่ส้มตัวนี้เนาะ นั่นถ้าส้มมันมันส้มประมาณนี้
นี่ส่ง มึงใส่
นี่นี่
รถรถ
ไปเบิ่งด้วยส้มจักมา
นี่ครับซีเป็นเชฟเนาะจะถ่ายบรรยากาศต้มไก่ใส่ใส่สมุนไพรบ่
บ่มีสมุนไพรเอ้ยใส่ใบมะเขียบเอ้าตัวนี้ก็เพิ่มความนัวกันตัวนี้ก็น้ำมะเขียบ
เออ เออเออเออ นี่นะทุกคน
มีกาหม้อขนาดเดียวกันท่านผู้ชมใส่มะเขียบ
อ่าทุกคนนี่แหละเพื่อนเสียไว้เนาะ
ใบมะเขือเออใบมะขาม
ใบมะ เออ
สมอยู่บ่นี่
นี่แหละเพื่อนคำไว้เนอนลังใหญ่ลังโตได้
โอ้หลังน้อยๆนะ
ใส่ก็มี
คาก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 เพื่อนลังหยอกลังใหญ่เนาะ
โอ้โห
นี่แหละอยู่นี่แหละทีมงานเตะบ้านเสียครับวันนี้
ไผ่
บ่ได้หอดถ่ายสำน้ำคำพูด นี่แหละบรรยากาศเพื่อนคำไว้เนาะยัง เห็ดกินเนาะมาเฮาก็เพิ่นต้มไข่ไก่ให้กินว่าซั่นซะ
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊สเป็นอยู่บ่ฮัม
เติมไป
นี่นะทุกคนต้มอันหม้อแล้วนี่นะ
มันคือบิดบ่ได้ปะ
ฮะตอนกินถ่ายตอนกินเลยเนาะ
เปิดได้แก๊ส
โอ้ ลูกไวแหละ แหมวันเกิดเด้อวันนี้เนาะคิดว่าไฟดับได้กินเนี่ย <laughs>
เอาเปิดได้ส่ง
เออกูก็ถ่ายอยู่นี่ดิ
Happy birthday
Day to you เฮ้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 
บอกไว้นะ
เฮ้ยมีแต่ผู้ชายเด้อทุกคน วันเกิดเพิ่นมื้อนี้เออพอแล้ว อย่าเขินแล้วเสี่ยว <laughs> เขินเขิน
ทานากันปะเนี่ย
เออ
สิวสิว
นี่แหละมาเฮือนคำไว้เนาะเสี่ยวว่าจังได เห็นยังฮะ
ได้เบิดป่ะเปิดสิ
นี่แหละ อยู่วังเปื่อย
หอดบ่มึง
มาสี่คนดอก นี่แหละ อานนท์
ลูเซีย
ลูเซียนมึงชื่อตีบ
ทีมลูเซีย
โอ้
ยังหลบอยู่ได้ฮะยังหลบอยู่
แต่บรรยากาศเนาะ
บ่ได้
อันนี้อันนี้คำไว้เนาะ
ผิดแผนผิดแผนนั่นหนึ่งเนาะผิดแผนนั่นหนึ่งเนาะ
อันนี้ ผิดแพ้หน่อยหนึ่งเสื้อไผ่ยังบ่บอกกู
ใช่กลับคืนอีก
อันนี้คำใบ เป็นลุงคนที่สอง อันน่ะคำซ้าย
ทีหนึ่ง
อันนี้ได้สาคำตื้อ เป็นร้อน อันนี้อตี
อโลสองสิบสี่อโลอโล
หรือว่าอนนท์ เนาะมีแต่ผู้บ่าวดอกแถวนี้บ่มีผู้สาวเนาะบ้านมึงเนาะเชียวเนาะมีก็อย่างเดียวกับแฟนกูแหละปุกกี้
เดี๋ยวเอามาให้
เออโอ้ยบ่ มาเบิ่งเซฟก่อนคันได้แล้วว่าบักละหัวกบ
มาเลยลอย
ป้าเป็นหมอดแก๊ส <laughs> มึงคือเป็นเบิดอันเนี้ย เฮ็ดหยังอันนี้ฮะเพื่อหยังอันนี้
โอ้ยมะนาวมันบ่สุกแล้ว
เออ
อันนี้ อันนี้
ทุบ
เนี่ย
ทุบมันมีน้ำบ่นี่แหละทุกคน ว้าว พร้อมเสิร์ฟ ตอนนี้คำซีเห็ดต้มไก่มาแล้วเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยท่านผู้ชม
แต่เพิ่นสะอ่อนมักนาวเพิ่นใส่มักนาวจนหมดเป็นโกกสม สมเด้อขอตำหนิแน่
สมพอดี สมพอดี
คอยให้ฮา
ส้มมังนาวกับส้มมะขามมันต่างกันได
เออคอยให้ฮาเด้อ
ถั่วมังนาวกับสมมะม่วงต่างกันเลย
เอาแล้ว คำไว้ตอนหับปิ้งไก่เนาะ
คักอะไร
ต้มไก่ต้มไก่
คำสีเห็นในกินในกากอะไรพี่น้อง
เออ
จังสีโลด คำสีคนเก่าคนเดิม
คัก เออเพิ่มเติม
เพิ่มเติมคือ อืมยำอยู่
เป็นน้องใน <laughs> อยากหายได้หายได้
ยำอยู่บ่อยบ่อย
หยอกหยอก
กูเศร้าแล้วกูเศร้าแล้ว
เศร้าเลย
กูซื้อกาหน้ามากิน
นี่นะทุกคน อืมกิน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 
อืม
พอมึงกินเลยไว้
นั่ง
เออบ่ต้องชนนะพอมึงเนาะบ่แม่นพอกู
เออ เราร่วมมีติ้งอยู่
เออ โอ้อายกับน้องเนี่ยเอาลูกนะ ขอบใจเด้อไก่จะบ่เลี้ยง เออครับครับ
มึงเขา ไก่ตัวบะ
ไก่พอบะเอาแล้วบัก มึงอย่าได้
เขาบ่เห็นเหรอ
เออบ่
เดี๋ยวไป
พอเท่ามึง
ไปผม
บ่ใช่
พอเท้ายังพอมันอยู่แล้ว
นี่แหละมาโอ้ข้าวผัดอยู่วัดและอันนี้มาให้กูนี่ แม่นบอก
อ๋อมันเกิด
เออข้าวผัดวันเกิด
เห็ดให้สงสาร
เออกินแบบอบอุ่นเนาะมื้ออื่นเฮาจะถ่ายปุกกี้ให้เบิ่งเนาะสาวปุกกี้ถ่ายตอนเช้าก็ได้บ่เชียว
ได้
เออนี่นะ
ถ่ายตอนไหนก็ได้ยกเว้นกลางคืน
ขอถ่าย <laughs> ขักตลกได้บอกไว้เนาะตลกแบบเนียนๆเลย
มาฮอดจอดถึงแล้วทุกคนเลยเนาะ
กับซี่ห้าก็เคยมาบ่
แมนเคยมาเคยมาเทื่อนึงแล้วแต่บ่ฮู้ว่าบ้านบักไว้อยู่นี่นะ
เออ เออตัวมากับไพ่ตัวเป็นคนแบบนี้ก็ยังเคยมา
เห็นอยู่หรอกตอนนั้น
ตะกี้ได้ลงมาตอนลงทาง
แม่นบ่ มึงเคยมาเห็นบ่
เห็นมันอยู่
เห็นอยู่จ้ะ
โอ้เขาสมัยตะกี้มอนี่
เป็นทหาร
สิว่าบ่
ทหารเก่าได้เนี่ย
ย่างแต่ภาคเบื้องนั้นนะ มาหอดพี่
เดี๋ยวว่าว่าข้าวปลดปล่อยสารวัตรบ่
บ่
อืม
อ้าวชูยังบ่เชื่อบ่นี่ฮะเฮาว่าลิ้นแล้วหมอโยเรียวแต่ว่า เราเยอะว่าเว้าลิ้นเนาะ
คนรอ
เออคนรอแล้วเนาะ
นักเลงยิงไก่
นักเลงยิงไก่กูว่าคันกูบ่เอิ้นใส่นี่มันยิงตลอดนะ อยากแต่ยิงไก่กูบอกว่าต่อในบ้าน เออกับซีกินคืออยากเนาะสู้กินเบิดนี่กูหายสุโลด
มาเลยอะไร
ว่าถามมันจะติ
โอ้ยบ่ได้กินเพราะจะห้องยังไงไปแล้วกับซีเห็ด
เอออ่ะ
เสียดายแต่ตับเสียไป
นี่แหละมาหอดหอดจอดถึงนะ
ตับตับน้ำแก้วเลย
กินก็น่าคอยก็จะกินคือกันได้เว้ยมีท้องคือกันนั่นนี่นะอีหยังหมอนี่กระดูกให้เฮากิน
บวงเขาเว้ย บ่ได้ทาย พอแล้วพอแล้ว
อ่ะอ่ะมือ
กินกับข้าวเดียวหรอก
มือเจอกันเนาะปิดคลิปซะเนาะ
แม่นเอ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมเนาะ
มื้อเซ็งใช่ไหม
คลิปนี้ก็โอเคแหละ
มือเซ็งอีแหละอ้าวนี่แหละมาก็เอาต้มไก่เนาะพวกเฮาบ่ได้กินสิ่งมึนเมาดอกพวกเฮาเป็นคนแบบธรรมดา
กินคือกัน
กินนี่ซะ
เป็นบางครั้งบางคราว
มึงหงาบตลอดคืนนี้ก็งาบเช้านี่ผู้สาวมาหาอยู่ห้อง
บ่
เอออีอยู่หันกระเปียก
ปิดคลิปก่อนเชียว
บ่บ่ฝากปิดผู้สาวมาหาอยู่ห้องเพิ่นสองบาท
ไปกินกับเปียงว่าลูบหัวกันอยู่
เออ
ก็คือพวกนี้นะได้เด้
นี่มาได้เว้นเนี่ยตอนบังนนมาบ่ทันบังนนนะ
อย่าเว้าเต้เขาสิได้ยินที่เขาเบิ่งคลิปมึง
เออ เอาว่าไอรีความจริงแดน
แบบน้ำเลยเชียว
บอบอบอกินก่อนมึงอะเอาว่าไอรีสองบาทอีนะก็ได้ใจแห่งอลี
อ่ะ
เมื่อ
สองดอก
เออมันก็อดมันด้นเนาะครับชีเนาะเว้าแล้วก็นาเฉลดได้ป่ะนี่เขาบอกว่าถือก็เออมึงก็ยอมรับเอาได้ไหม
เออบอก
เออ
เห็นก็ตียำตียังเองเบ้อ
ว่ากูคิดว่ารถบักนุ่นได้บักนุ่นมาแล้วกูว่าเงียบกิ๊บบัดไปอัดห้องแม่เอ้ยอัดห้องมึงจะเข้ามาได้เสี่ยว
เขา มอแม่บริเหตุ
จะเหลือเรือไอทิศ
อีนี้มันบอกความจริงได้นี่แหละเออ
มาแล้วมอมอสิตัวได้มอ
เออเอาเอาทุกคนปิดคลิปชาจูชำนี้ก็พอแล้ว
มาหากระเซ้าน้องใน
เออหากระเซ้าน้องยะน้องในมึงสิเป็นอีกแล้วนะ
ไฮไลท์ได้นี่
บอแมน
บ่แม่นบ่
เออคักได้ฮะบอกรู้ความจริงเด้อทุกคนเฮาชาวบ้านก็ได้
เออเอาบุ้ยกันเขาเชื่อแล้วเสียวเอ้ยบ่สาบ้านก็ได้
เออ มึงหายังหายกูนะยังหากินข้าวแสบเชยเนาะอะไรทุกคนนะสาวกับสาวอันไหนสาวยังวะชื่อเนี่ยได้
เราก็เปิด
เอาเจอกันใหม่เนาะมื้อเดี๋ยวจะพาไปเลาะแถวนี้เนาะ
เออเอาเอาอีต้นมันเด้อทุกคนเด้อ
อย่าเผามันร้าย
บูจูด บูจูดบูจูดขอโทษเด้อกูก็อยากให้เขาเบิ่งคลิปกูเด้มึงก็มันเห็นอะไรได้กูก็อยากเว้า
เออกูก็เห็ดลี
บัดเดียวแล้วก็บัดเดียวป้ากูว่าเพียงไหวอะไรสิจะพ่อผู้สาวจังอันติดใจมันโผด
แบบว่า
บ่ได้เห็นดนเด้บ่ได้ป้ามานี่ออกมายืนอยู่ประตูแบบมีอารมณ์เลยนะแบบอารมณ์ดีอย่างนี้กลัวพับเครื่องเชียว
หมอแล้วเลยเด้เนาะ
เออแล้วอะไรเด้คักคักคักคำซีนี่สุดยอดลายโทรเอามานี่ไหวอะไรได้
พอแล้วเชียว
เออพอแล้วจูดหมูจะมีแล้วเนาะเอาเจอกันตรง